สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมนายตั้มนะครับกับรายการเพื่อนคู่คิด Service HSEM วันนี้เป็น EP แรกของเรานะครับ วันนี้เราอยู่ที่บริษัท HSEM Motor จำกัดนะครับซึ่งจะมาให้ความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการใช้งานรถกอล์ฟไฟฟ้า SUV และรถสามล้อไฟฟ้า STC นะครับก่อนอื่นนะครับผมขอต้อนรับพี่แชมป์นะครับผมช่างบริการมือหนึ่งของเรานะครับสวัสดีครับพี่แชมป์
สวัสดีครับคุณตั้ม
วันนี้พี่แชมป์จะมาให้ความรู้ความสามารถเกี่ยวกับอะไรครับ
วันนี้จะมาบอกเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับดูแลรักษารถกอล์ฟ SEV และรถสามล้อ STC ครับผม
อ๋อโอเคครับแต่ก่อนจะให้ความรู้นะครับพอดีผมสืบทราบมาว่าบริษัท HSEM Motor เราเนี่ยมีการบริการหลังการขายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
มีอะไรบ้างครับผม
บริการหลังการขายเราจะเป็นแบบ On-site Service นะครับตรวจเช็คฟรี 3 ครั้ง คือเดือน 1 เดือน 5 แล้วก็เดือน 12 ครับ แล้วก็จะมีเข้าตรวจเช็คฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีค่าแรงค่าเดินทางครับผม
ก็เรียกได้ว่าซื้อรถจากเราไปนะครับมีการทั้งบริการหลังการขายฟรีตลอดอายุการใช้งานก็มีนะครับแล้วก็มีอะไรเอาไว้
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
support กับลูกค้าที่เราซื้อรถเราไปนะครับเรียกได้ว่าเราไม่ทอดทิ้งลูกค้านั่นเองนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูรถรุ่นแรกกันเลยดีกว่าครับเชิญครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่สามล้อ STC แล้วนะครับคุณแชคครับรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
ใช่ครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น STC 150 SP Plus ครับผม
ครับมันมีข้อดียังไงบ้างครับผม
รุ่นนี้จะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำแล้วก็
ครับ
สามารถบรรทุกได้ 800 กิโลกรัมแล้วกระบะเปิดได้ 3 ด้านครับผม
ครับผมก็เรียกได้ว่าบรรทุกได้ทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือเป็นลังไม้อะไรก็ได้นะครับผมจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คืออะไรครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเกียร์ low high ครับ
มีไว้ทำอะไรครับผม
สำหรับขึ้นทางชันหรือว่าเมื่อบรรทุกหนักก็เราก็ใส่
เรียกได้ว่าพอบรรทุกหนักปุ๊บรถมันจะรับไม่ไหวแล้วก็ใส่เกียร์
ใช่
low high นะครับเพื่อให้รถมันขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราย้ายฝั่งไปฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่านะครับผม
ใช่ครับผม ได้ครับ ได้ครับผม
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่อีกด้านหนึ่งของรถสามล้อเครื่อง STC กันแล้วครับจุดสังเกตแรกเลยครับคุณแชมป์
ใช่ครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
นี่คือเกียร์ครับ เกียร์เดินหน้า
ครับ
5 speed ถอยหลัง 1 speed ครับผม
อ๋อก็เข้าเกียร์เหมือนเกียร์รถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปครับและด้านบนล่ะครับ
ใช่ครับผม ด้านบนจะเป็นเกียร์นี้เดินหน้าครับ กดทางนี้คือใช้งานถอยหลัง
ถอยหลังก็เรียกได้ว่าพอเราจะเดินหน้าก็กดไปข้างหน้านะครับพอจะถอยหลังก็กดมาข้างหลังครับผมแล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับคันโยกนี้คืออะไรครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ คันโยกนี้คือเบรกมือครับ เพื่อหยุดรถ
เหมือนรถยนต์เลยว่างั้นเถอะ
กรณีจอดรถใช่
อ๋อก็เรียกได้ว่าพอจอดรถปุ๊บเราก็ดึงเบรกมือเหมือนรถยนต์นะครับผมและเรามีวิธีการบำรุงรักษารถประเภทนี้ยังไงครับ
ใช่ครับ เราก็จะดูแลปริมาตรยาหม้อน้ำครับผม แล้วก็ น้ำมันเครื่องครับทุก
ครับ
1,000 กิโลเมตรแรกแล้วก็ทุกๆ
ครับ
2,000 กิโลเมตรถัดไปครับผม
ครับผม
แล้วก็น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายก็
อืม
ถ่ายทุกๆ 4,000 กิโลเมตรครับผม
อ๋อครับผมแล้วลมยางล่ะครับ
ลมยางก็จะ ลมยางหน้าก็จะเป็น 38 psi แล้วก็หลัง 40 psi ครับผม
โอเคเรียกได้ว่าก็เราดูแลรักษาเหมือนมอเตอร์ไซค์แล้วก็เหมือนรถยนต์ทั่วไปนะครับผมโอเคครับก็จบไปแล้วรุ่นแรกกับรถสามล้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
STC นะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปคือรถกอล์ฟไฟฟ้า SUV กันเลยเชิญเลยครับ
ได้ครับผม
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กับรถกอล์ฟไฟฟ้า SUV กันแล้วครับคุณแชมป์ครับรถกอล์ฟรุ่นนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
ใช่ครับผม รุ่นนี้จะเป็นรุ่นรถกอล์ฟ SEV 4.2 LED Leader ครับผม
อือหือ มองภายนอกแบบว่ามันสวยงามมากครับเดี๋ยวผมขอนั่งหน่อยได้ไหมฮะ
ใช่ครับผม ได้ครับผม
เรียกได้ว่าพอได้นั่งแล้วรู้สึกว่าสบายตัวจริงๆนะครับผม
ใช่ครับผม สะดวกสบาย
อันดับแรกที่ผมสังเกตเห็นเลยครับอันนี้อะไรครับคุณแชมป์
จอหน้าจอดิจิตอลครับ
หน้าจอได้จอนี้มันบ่งบอกอะไรบ้างครับ
บอกความเร็วแล้วก็ปริมาตรแบตเตอรี่แล้วก็เวลาแล้วก็อุณหภูมิครับผม
อ๋อเรียกได้ว่าอยู่ในจอนี้หมดแล้วนะครับผมไม่ว่าแบตเตอรี่มีขนาดเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่นะครับผมจุดอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เป็นรูปกระต่ายกระเต่านี้มันคืออะไรครับ
ใช่ครับผม ใช่ นี่คือ low speed กับ high speed ครับผม
ครับผมก็หมายถึงว่าเวลาเราในพื้นที่ที่กว้างๆเราสามารถเหยียบปรับเป็นกระต่าย
ใช่ครับผม ใช้ความเร็วได้ครับผม
ใช้ความเร็วได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือตรงนู้นอันนั้นคือ
อ๋อ
USB ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ USB 2 พอร์ตครับ
อ๋อก็คือเอาไว้ใช้กับมือถือนั่นเองนะครับผมไม่ขาดการติดต่อนั่นเองนะครับผมโอเคสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือเรามี
ชาร์จได้ 2 ช่อง ใช่ครับผม ใช่ครับผม
belt ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมี belt ด้วยครับคุณตั้ม
โอ้โห belt มันทำไมเหมือนรถยนต์เลยมันคือมันโคตรแตกต่างจากรถกอล์ฟรุ่นอื่นๆนะครับผมต้องบอกว่า SUV ของเราเนาะมัน safety กับคนขับสุดๆนะครับผมมีทุกเบาะเลยป่ะครับเนี่ย
ใช่ ใช่มีระบบ safety ใช่ มีทุกเบาะเลยครับผม
สุดยอดจริงๆนะครับ
คนนั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลัง
อ๋อ โอเคครับโอ้และจุดสำคัญของมันก็คือ แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ใช้กี่ลูกครับ
ใช่ครับผม 6ลูกครับ8โวลต์6ลูก
แล้ว ระยะเวลาในการชาร์จครับผม
ประมาณ6-8 ชั่วโมงครับผม
อ๋อโอเคนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนรถกอล์ฟทั่วไปนะครับผมและนี่ก็คือเบรกมือนะครับเอาไว้สำหรับจอดรถซึ่งรถกอล์ฟรุ่นอื่นไม่มีแน่นอนถือว่าน่าใช้งานมากๆเลยครับนะแล้ววิธีเรามีวิธีการดูแลรักษารถกอล์ฟรุ่นนี้ยังไงครับ
ใช่ ก็ดูปริมาตร ลมยางครับผมหน้า
อือฮึครับ
25หลังไม่เกิน30ครับผม
แล้วแบตเตอรี่ล่ะครับ
แบตเตอรี่ก็ดูแลน้ำกลั่นครับมันจะมีช่องดูแลน้ำกลั่นอยู่
ครับผมก็เรียกได้
ไม่ให้พองน้ำกลั่น
ดูแลเหมือนน้ำกลั่นรถยนต์ทั่วไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราย้ายไปดูจุดหน้ารถบ้างดีกว่าผมเห็นว่ามันสวยดีนะครับผมเชิญครับ
ใช่ครับผม ได้ครับ ใช่
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านหน้ารถกอล์ฟไฟฟ้าแล้วนะครับผมจุดสังเกตแรกคือนี่ครับมีที่ปัดน้ำฝนด้วย
ใช่ ที่ปั่นน้ำฝนด้วยครับผม
ใช่ครับรถกอล์ฟทั่วไปไม่มี
ไม่มีครับผม
นะครับวิธีการทำงานก็คือมันเปิดสวิตช์ด้านในใช่ไหมฮะ
ใช่มีสวิตช์ด้านในครับผม
อ๋อมันก็ดูแลรักษาง่ายๆนะครับผมนะผมอีกอย่างหนึ่งสะดุดตามากครับผมนี่เลยครับนี่
ใช่
ไฟหน้า
ใช่ครับ
ไม่ใช่รถกอล์ฟทั่วไปเลยมันคืออะไรครับ
ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า LED ครับผม
ไฟหน้า LED เหมือนรถยนต์เลยป่ะฮะ
ใช่ เหมือนครับผม
โหเรียกได้ว่าเปิดมาปุ๊บนี่สว่าง
ใช่
คาตากันเลยทีเดียวนะครับผมต่อไปที่ผมเห็นคือนี่ครับล้อแม็ก
ล้อแม็ก
เดี๋ยวเราดูล้อแม็กกันดีกว่านะครับผมล้อแม็กตัวนี้มันมีขนาดเท่าไหร่ครับและเป็นแม็กประเภทไหนครับคุณแชมป์
แม็กตอนนี้จะเป็นแม็กอลูมิเนียมอลลอยนะครับ
ครับ
มีขนาด 10 นิ้วมาคู่กับยาง 205/50/10 ครับผม
แล้วเรามีวิธีการดูแลรักษายางยังไงครับ
ปริมาตรเราก็จะเติมลมครับผมดูแลลมยางหน้า
ครับผม
25 หลังไม่เกิน 30 ครับผม
ก็เรียกได้ว่าคล้ายๆกับรถยนต์ทั่วไปนั่นเองนะครับต้องบอกว่าสุดยอดไปเลยนะครับรถกอล์ฟของเรานะครับแตกต่างจากรถกอล์ฟทั่วไปจริงๆนะครับผม
ใช่ครับผม ครับ
ครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแชมป์มากนะครับขอบคุณมากครับที่มาให้ความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการใช้งานรถกอล์ฟ SUV และรถสามล้อเครื่อง ATC นะครับผมและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถก็ดีนะครับราคารถก็ดีนะครับสามารถ
ครับ
Inbox มาที่แฟนเพจด้านล่างได้เลยนะครับพร้อมเบอร์โทรลูกค้าสัมพันธ์ก็ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับผมและพบกันใหม่ EP หน้านะครับกับรายการเพื่อนคู่คิด Service HSEM สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ